เราตัดแต่งกิ่งอ่ะเราเหลือไว้ประมาณเซนนึงเนี่ยเราไล่แขนงก่อนเวลาตัดแต่งกิ่งอ่ะ
อ่ะ ไปแต่งรถไปตรงนั้นแหละ
เราไล่แขนงดูมันก่อนอย่าเที่ยวไปตัดชุดชาชุดชาเหมือนที่ตัดมา นึกออกไหมเราไปเล่นตัดกิ่งใหญ่ก่อนแล้วถึงเวลามันโหวมันไม่สวย เพราะว่าทุเรียนมันกำลังจะโตเนี่ยใบมันเนี่ยเราต่อไว้ปรุงอาหารให้เยอะๆก่อน
เว้นไว้ 1 เซนนะคะ เว้นไว้1เซน
เนี่ยเราไล่ตัดแขนงก่อน
แล้วก็เหลือไว้เซนหนึ่ง
เราตัดแขนงภายในก่อน
เนี่ยเหลือไว้เซนหนึ่ง
เราดูมันก่อนเราอย่าเพิ่งไปตัดกิ่งใหญ่พอตัดกิ่งใหญ่แล้วทุเรียนโหวมันไม่สวย
น่ะบวกเข้าไป
เราไล่ตัดทีละกิ่งก่อน
อ๋อเขาตัดแบบนั้น
แล้วเราไม่ต้องไปป่ายยาอะไรมันหรอกมันไม่เป็นโรคหรอก
เนาะ
ใช่เราอย่าไปตัดพัวพาเอาแต่สมากเขาว่าก่อน แล้วเดี๋ยวเราทุเรียนมันโวแล้วมันไม่สวย แล้วเดี๋ยวเขาล่วงเองเขาไอ้ที่เราตัดทิ้งไว้เนี่ย แล้วไอ้อย่างเงี้ยมันติดดินไปแล้วเราไม่เอา อย่างเงี้ยมันติดดินไปเราไม่เอาเนี่ย
มันจะได้โปร่งนิดนึงนะ
มันจะไม่เป็นเชื้อรา
เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้วสิ่งนี้
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เริ่มสวยแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อย่าเพิ่งเอาบันไดมาตัดเขา
ดูดีเป็นราชนิกูลแล้ว
ดวงดีวันนั้นไป
เราอย่าเพิ่งเอาบันไดมาตัดเขาตั้งเอายอดโกนลงมาข้างล่างเรากะไม่ถูก
โอ้
เนี่ยเราค่อยๆเอาภายในเราดูภายในมันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเล็งดูอีกทีว่าตรงไหนมันถึกตรงไหนมันบางถ้าเราไปตัดชั่วช้าชั่วช้าเอาแบบนั้นนะมันไม่สวย
แล้วก็เหลือไว้เซนหนึ่งด้วยนะ
เขาก็ตัดให้ก็บอกว่าทำไมตัดแต่จริงๆนะ
แล้วเดี๋ยวไอ้กิ่งแบบเนี้ยเดี๋ยวไอ้กิ่งแบบเนี้ยเราปีหน้าเราตัดทิ้งก็ได้
เอาไว้ก่อน
พอพวกนั้นมันใหญ่แล้วดูว่ามันนี่นั่นแล้วเราค่อยนี่
เดี๋ยวเปลี่ยนเลยเดี๋ยวพ่อแม่มาเลยนะตรงจะเปลี่ยน
เอาทั้งต้นเลยไหมคะ
ธรรมดาพิษอะ
หัวแล้ว
ธรรมดาพิษอะใช้ไม่ขอ
เดี๋ยวเอาโฟกลิฟต์มาเอ้ยไม่ใช่กระเช้า
อะไรตอนนี้เขารับจ้างแต่งกิ่งต้นเท่าไหร่200
เดี๋ยวตัดยอดไปด้วยแม่งปลูก
200เหรอ
ของแม่แพงหน่อย 250
เดี๋ยวจะมืดโอ้โตเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ย
ทุเรียนไม่ต้องทำสวนเดี๋ยวตัดยอด
เนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องเอาออกเลยนะเงี้ยไม่ต้องเอาไว้เลยที่แข็งเนี่ย
จะ 4 โมง อ๋อ
เนี่ย ไอ้ออยรับโทรศัพท์ให้แม่ที
พี่เบิร์ต
เนี่ยกิ่งใหญ่ๆอะรีบตัดซะอย่าให้เขาโตขนาดนั้นเขาแย่ง
เปลืองอาหาร
ไงเขาแย่งกินไปเปล่าๆ
สวยมากน่ะ สวยนะ
ฮัลโหล
ทุเรียนอะมันสวยแต่เราไปตัดซะเบอ
ไม่เป็นไร
ฮัลโหล พอดีแม่เขาเข้าสวนอยู่ครับไม่ทราบว่าใครโทรมาครับ ถามแม่ว่า ครับ
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
แม่เขาถามว่าปุ๋ยอ่ะป้าจะปลูกยางมาใส่ก้นหลุมได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลย
ได้ค่ะ
แต่ว่าใส่ขยุมเล็กๆ
ใส่เยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ
ข
ไม่เยอะค่ะ
ยุมปลายมือ
ประมาณช้อนแกงอ่ะ
ประมาณช้อนแกงค่ะ
โอ้
ฮะอะไร
โห
อะไรนี่
ต้องเอาช้อนมาตวงป่ะแม่
ไม่ต้องแล้วกะยิ้ม
กะเอานิดนิด
ยิบมือ
หยุมมือหยุมมือเล็ก
ยิบ
อ่ะ อ่าเป็น
ก็ถ้าอยากเป๊ะช้อนแกงก็ได้อะบางคนเขาไม่รู้อะ
เออถ้าจะอยากเป๊ะก็
ก็ช้อนแกงก็ได้
ฉันไปเอาผ้ามาจะให้แทงแล้ว
ช้อนสารพีใช้ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เยอะไปเปลือง
ก็อย่างที่แม่ก็ตอบแล้วครับว่าเอาประมาณนั้นแหละครับ
ธรรมดามันไม่ตัดหรอกแล้ว
ครับผม โอ้มาที่บ้านนาครับแถวบ้านนาครับพอดีเขาเรียกมาฟื้นฟูสวนมาดูปัญหา
เอาเดี๋ยวลง
แล้วแม่โทรมาครับจะได้บอกแม่
เนี่ยเรา เนี่ยเอาทุกคนมาดูทุกคนมา
อ่ะ
เอาโอเคโอเคครับ
ดู เราตัดข้างในก่อน
เอาป้าแม่ไว้เหรอ โอเคครับสวัสดีครับ
เราตัดข้างในให้โปร่งเนี่ยเราตัดครึ่งต้นก่อน
โอ้ต้นสวยก็โตนี่สิ
เราตัดครึ่งต้นก่อนแล้วเราเดี๋ยวเราดู
ค่ะค่ะ
แล้วเราจะทำให้มันโวเราค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อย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 ก่อนเพราะถ้าเราไปตัดทีเดียวเอาสวยเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวมันโวเราเสียดาย
ไม่เป็นไร
เมนน่ะเขาไม่ได้ตัดเลยมีดนะ
เนี่ย โอ้เนาะ
ครูไปช่วยเขาหน่อยครูไปช่วย
เออเนี่ยเราตัดภายในก่อน ไม่ใช่ไปฟันตุมตามตุมตามตัดซะน่ะแล้วมันจะโวมันจะไม่สวย
เออเริ่มหล่อแล้วแม่ตอนเนี้ย
และเดี๋ยวเราเอาข้างนู้น
เสริมสวยเสริมสวย
แล้วทุเรียนเราจะสวยแม่จะไม่แบบนั้นน่ะ แบบนั้นน่ะมันเกินไปเดี๋ยวไปตัดให้นิดนึง
เอาเลย
จะได้เห็นภาพชัด
ได้เห็นภาพชัดๆ
อ่า
เอาทั้งต้นเลยดีไหมแม่
ก็จะรู้ก็จะเอาพวกลิฟต์
เอา
เอาพวกลิฟต์
เอากระเช้า
เอาเจ้า
ตัดยอดเสร็จเลยไม่ต้องให้มันสูง
เนี่ยยอดอะพี่ยังไม่ให้ตัดมันให้มันสมบูรณ์ก่อน
ประมาณนี้
ครับ
อ๋อ
หมายความว่ากิ่งแขนงอะไรยังไม่ต้องเอาครึ่งต้นก่อนเวลาซอยทุเรียนเอาครึ่งต้นก่อนอย่าไปซอยทีเดียวจบ
อ๋อ
เขาจะไม่งาม
อ๋อ
เพราะว่าเขาว่าทุเรียนน่ะเขายังกำลังน้อย
ๆต้องเหลือใบไว้ปรุงอาหารมั่ง
เหลือไว้ข้างบนน่ะเนี่ยจะแค่นั้นไปยังไม่ต้องซอยเขาหรอกเดี๋ยวรอซอยปีหน้าก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ค่อยๆไปเอา
บางคนเอาสะโกนเลย
ตะโกนแล้วมันโตช้าแล้วไม่ว่าอย่าไปทำ
ป๋าแหวงอ่ะป๋าแหวงก็สายโกนเนี่ย
ใครอะ เอาไป
ไม่เห็นละต้นเล็กๆเขาก็แต่ว่ารอบกระเป๋าที่ปลูกแม่ม5-6 ต้น แล้วก็บอกทุเรียนไม่ตาย ป๋าแหวงอ่ะป๋าแหวงอ่ะเห็นไหม
อันไหนตายจังหามัน
เออเห็นไหม
เขาแหวงไหน
เขาไม่เขาปลูกเผื่อแล้ว
ในเพจป๋าแหวงอ่ะ
ก็เผื่อเสียละกันเหนียว
เนี่ยไอเนี่ยกระป๋อนึงเนี่ยโอ้ยปี5 ต้นแล้วบอกว่าทุเรียนไม่ตายทุเรียนมีแต่กี่พันต้นอ่ะ
อ๋อตัดแค่เนี้ย
แล้วเขาตัดต้นเล็กๆเขาตัด
เราอย่าไปเยอะ
โกนเลยนะ
ค่ะ
แรกๆเราจะพึ่งไปเยอะแล้วเราดูภายในเขาก่อนแล้วเราก็ไปเล็ง
เวลาเขาแต่งให้ดูอ่ะ ในเพจอ่ะ ป๋าแหวงอ่ะ
ถ้าเราตัดพัวผ้า
มาเจอเจ๊พิษนี่ไม่ต้องกันนั่น
แบบนั้นอ่ะมันไม่สวย
ต้นเดียวเนี่ยแหละแต่งไป
เออ
มันไม่สวยอ่ะนึก
ต้นเดียวก็แต่งก็พอมันแล้ว
ถึง คำว่าไม่สวยนะ
ดีนะวันนั้นหนูได้ไปเนี่ย
ฮะ
วันนั้นไปได้ไปชุมแม่บ้านเขาแล้วพอดีน้องสาวโทรมาไปไหม
เออ
ไปเออ
เออ
ไม่ก่อน
เออเดี๋ยวเราดูนะเวลาพี่แต่งแล้วเราดูมันเสียเวลาหน่อยไม่เป็นไร วันไหนพี่ก็มาได้อีกอ่ะ
แต่ฝนตกๆนี่ก็ทำได้ใช่ปะไม่เป็นไร
ถ้าว่าฝนตกนะทำดี
โอเค
ไม่ร้อน
ไม่
ไม่นั่น
แล้วพี่ไม่เคยไปเชื่อราเลยเพราะเรา
ร้อน
เหรอ
ตัดเหลือขนาดเนี้ยมันเชื้อราไม่กิน
อ๋อเดี๋ยววันไหนพี่ก็มาอีกเดี๋ยวพี่ก็แต่งให้อีกเอาอยากไป
อ๋อ
รอไหวไหมอ่ะ
แล้วไหวไหม
เราไหวไหมเดี๋ยวพี่มาทีมพี่ก็แต่งให้ต้นนึงต้นนึงเออ
ครับ
ของตัวเองยังไม่ได้แต่งเลย
<laughs> ไม่ลงแขกไงวันนี้มาแต่งข้าวต้นแล้วเดี๋ยว10 คนรวมไปแต่งที่ไร่ทิพย์
โอ้
พี่จะแต่งให้ต้นนึง
ดีนะที่ได้ไปวันนั้นน่ะ
ถ้าไม่เห็นก็จะได้รู้ฮะจะได้รู้เลย
อันนี้ข้างหลังเลยกิ่ง
เนี่ยเราค่อยๆแต่งครึ่งต้นพอ
เนี่ยอันนี้ต้องตัดทิ้งไหม
ทุเรียนอ่ะ ทุเรียนอ่ะมันอย่าไปแต่งทีเดียวพูดผาดพูดผาด
เพราะอันนี้เดี๋ยวมันจะย้อยออกไปข้างนอกไง มันจะได้ไม่โกน
เขาต้องใช้ใบปรุงอาหารแล้วให้เขาเหลือใบมากที่สุดเท่าที่จะเหลือได้ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่ง
กิ่งเนี่ยสวยนะ
แล้วเดี๋ยวพอโตเรามาแต่งอีกทีนึง
เสริมสวยเสริมสวยครับ
สวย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 ไปเลย
ผู้หญิงอยากจะสวยทุเรียนก็อยากจะสวย แม่วะ
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปอ่ะพอมีลูกแล้วแบบเนี้ยเราไม่เอา
อ๋ออ๋อ
แต่เราเว้นเขาไว้ก่อน
เว้นไว้ปรุงอาหารหน่อย
เว้นไว้ปรุงอาหารเนี่ยกินแบบเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยตัดแต่งทีหลังอย่าเพิ่งไปแต่งตอนนี้
อ่า
งามครับ
เห็นไหม
และโป่งๆแบบเนี้ย
นั่นแหละ
เนี่ยเอาแค่ครึ่งต้นก่อน
แดดส่องถึง
ดูดีมีชาติตระกูลละ
อันนั้นดูไม่ได้เลยอะ
ตระกูลอะไรตระกูลหมอนทองอะ
ตอนแรกมันลกไปนิดนึงไงเราแต่งเสร็จแล้วดูดี
เนี่ยนะแต่งแค่เนี้ยพอแล้วมันก็จะแลทุเรียนอ่ะสมบูรณ์ แล้วเขาก็จะสมบูรณ์โตเร็วแต่ถ้าเราไปแต่งซะแบบที่แต่งนั่นน่ะโอ้โหมันไรอ่ะ
หนึ่งชุดใบใช้เวลานานนะคะกว่าจะออกใหม่
เนี่ยแค่นี้ก่อนละสวย
อืม
แล้วเดี๋ยวอ่ะถึงเวลาอย่างเงี้ยเราไม่เอาหรอกแต่ว่าเราเว้นเขาไว้ก่อนไว้ปรุงอาหารก่อน ใช่ไหมถ้าเราไปแต่งมากตรงนี้เขาก็จะโวตรงนั้นเขาก็จะโวทุเรียนมันก็จะแลไม่สวยเอาขึ้นต้น อ่ะถ้าเราแต่งขึ้นต้นแบบเนี้ยสวยกว่าหนูแม่
เออ
สวยกว่านี่แม่
ลุงก็หวาน ลุงก็หวาน
อ่ะสวยไหมเนี่ยแต่งเนี่ยนี่ถ้าปล่อยแต่งเองบันไลแบบนี้
บันได
ไม่แม่บันไดพร้อมแล้วนะ
ใจพร้อมคนพร้อม
บันไดเก็บไว้ใช้พรุ่งนี้
เนี่ย
เก็บไว้ใช้พรุ่งนี้
ถามกันด้วยสายตาว่าไอ้ที่เขาแต่งมาก็แต่งแบบเนี้ยไหนมันสวยกว่ากัน
เดี๋ยวเลื่อน
อย่างนี้ค่ะ
สวยกว่าจาน
เจพิษบิวตี้
ไม่แล้วเรามองอะทุเรียนก็จะสมบูรณ์
Beauty Inside ทุเรียน
แล้วไปเขาจะปรุง อาหารเยอะแล้วเขาจะดีนึกออกไหม
Beauty Inside ทุเรียน ให้มันสวย
เนี่ยดียังไม่ได้แต่งเลยเนี่ย
เจ๋ว
อ้าวเดี๋ยว
ดี